Anby สาวน้อยมาสคอตหลักของตัวเกม เห็นหน้าในไอคอนทุกวัน ผมสีเงิน เสื้อสีเขียวชอุ่ม กับดาบปังตอสายฟ้าของเธอ เป็นภาพจำที่เราเห็นมาตลอดตั้งแต่เกมเปิด มาวันนี้ Anby ได้สลัดคราบ agent ยาจกผู้เงียบขรึม กลับสู่ลุคดั้งเดิมในอดีตของเธอ ในฐานะหัวหน้าหน่วย Silver Soldier ผู้มากฝีมือ โยนปังตอทิ้ง ถือดาบคู่ โถมโจมตีใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว เร็วอีก เร็วกว่านี้สตาร์บาสตรี ได้เวลาที่สตรีสีเงิน junk food lover จะได้โชว์ฝีมือที่แท้จริงเสียที จุดเด่นของ Anby ในร่างนี้คืออะไร และ mechanic การเล่นของเธอจะน่าสนใจมากแค่ไหน ก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ อ๋อแต่ก่อนจะเริ่มกัน ขอแจ้งอย่างชัดเจนก่อนว่านี่เป็นข้อมูลจาก Creator Beta Server ไม่ใช่ leak แต่อย่างใด ซึ่งข้อมูลนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเวอร์ชั่นจริงครับ Silver Soldier Number Zero Anby จากนี้ผมจะเรียกสั้นๆไปเลยว่า Anby เพราะมาดูคลิปนี้คงไม่มีคนไปเข้าใจว่าผมพูดถึง Anby 4 ดาวหรอกเนอะ Anby ในร่างนี้อัปเกรดเป็นตัวละครระดับ S ซึ่งจะแยกจากร่างปกติของเธอไปเลย บทบาทของเธอในร่างนี้จะเป็นสายโจมตีรุนแรง ทว่ายังคงเป็นธาตุสายฟ้าอยู่เช่นเคย mechanic ของ Anby คือการโจมตีศัตรูเพื่อแปะ mark ที่เรียกว่า Silver Star หลอด mark Silver Star ของ Anby จะปรากฏขึ้นบนตัวศัตรูทันทีที่ Anby โจมตีโดน และจะเห็นได้ว่าเมื่อค่อยๆโจมตีหลอด mark นี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด ซึ่งเมื่อโจมตีไปถึงระดับหนึ่งขีดบน mark มันจะสว่างขึ้น ขีดนี้จะเรียกว่า Stack White Thunder ซึ่ง Anby สามารถเก็บ Stack White Thunder ได้ทั้งหมด 3 stack เมื่อ Anby ทำการกดใช้ skill เธอจะใช้งาน Stack White Thunder เลย 1 stack และทำให้เกิด damage ที่เรียกว่า After Shock ขึ้น ซึ่งมันเป็นเลข damage พิเศษเป็น damage สายฟ้าเนี่ยแหละ เด้งเสริมขึ้นมาอีกที ซึ่งตัว damage After Shock สามารถติด cri ได้ด้วย อีกทั้งหาก Anby ทำการเก็บ stack White Thunder จนครบ 3 stack จนหลอดบนตัวศัตรูเรืองแสงขึ้น หากทำการใช้ skill เพื่อให้ Anby ใช้ stack ต่อเนื่องกันเลย 3 ครั้ง ก็จะเกิดเป็น damage สายฟ้าฟาด ที่เรียกว่า Thunder Smite เพื่อสร้าง damage สายฟ้าอย่างรุนแรงใส่ศัตรู ซึ่ง damage นี้ก็ยังถูกนับเป็น damage After Shock เช่นกัน แต่ก็มีข้อควรระวัง คือเราต้องกดโฉบเพื่อใช้ stack อย่างต่อเนื่อง หากกดช้าไปต่อให้โฉบ 3 ครั้งเหมือนกัน แต่มันจะไม่เกิด damage สายฟ้าพิเศษอย่าง Thunder Smite ขึ้น เท่ากับว่า mechanic หลักของ Anby คือการทำยังไงก็ได้ เพื่อเก็บ stack White Thunder ให้ครบ 3 แล้วทำการกดใช้ skill ต่อเนื่องกัน 3 ครั้ง เพื่อให้เกิดสายฟ้าฟาดนั่นเอง แล้ววิธีเก็บ stack จะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง วิธีแรกคือการโจมตีปกติ ทุกฮิตที่โจมตีปกติไป Anby จะค่อยๆเพิ่มหลอด mark Silver Star ขึ้น หลังจากการโจมตีปกติฮิตที่ 3 ที่เป็นการโยนดาบ ฮิตที่ 4 ซึ่งเป็นการโฉบโจมตี เราสามารถกดค้าง หรือว่ากดรัวๆเพื่อ Anby โฉบโจมตีต่อเนื่องสูงสุดถึง 5 ครั้ง ก่อนจะกระโดดฟันเพื่อปิด combo หากเรากดโจมตีรัวๆ จนโจมตีปกติได้ครบทุกฮิต Anby จะเก็บ stack White Thunder ได้แน่ๆ1 stack กว่าๆซึ่งถ้าเราโจมตีปกติครบชุดได้ 2 ครั้ง จะการันตีว่า Anby จะเก็บครบ3 stack ได้แน่นอน วิธีที่ 2 คือการกด skill ค้าง skill ของ Anby จะมีการทำงานถึง 3 แบบด้วยกันครับ แบบแรกคือการกด skill 1 ครั้ง ตอนที่ศัตรูยังไม่มี mark White Thunder Anby จะฟาดดาบเป็นตัว X ส่วนแบบที่ 2 คือการกด skill 1 ครั้ง ตอนที่ศัตรูมี mark White Thunder อยู่ Anby จะโฉบโจมตีศัตรู แล้วใช้งาน stack White Thunder เพื่อสร้าง damage Aftershock ขึ้นทันที ซึ่ง 2 รูปแบบที่กล่าวไปนี้ Anby จะไม่ใช้พลังงานเลยแม้แต่หน่วยเดียว เพราะ Anby จะไปใช้พลังงานก็ต่อเมื่อกด skill ค้างเท่านั้น ซึ่งหากกด skill ค้าง Anby จะทำการใช้ skill EX เพื่อฟาดฟันและขว้างดาบโจมตีใส่ศัตรู พร้อมทั้งทำการ mark White Thunder ทีเดียวเลยครบ3 stack ทันที แต่ก็แลกมากับการกินพลังงานที่สูงมาก ซึ่ง skill EX ของ Anby จะใช้พลังงานทีละครึ่งหลอดเลยทีเดียว วิธีที่ 3 คือการใช้งาน ulti หลังจากโจมตีด้วย ulti เป็นวงกว้าง Anby จะ mark White Thunder ครบ 3 เช่นเดียวกับ skill EX แน่นอนการใช้พวก Chain Attack หรือว่า Quick Assist ก็ทำให้ Anby มาโจมตีเพิ่มหลอด mark Silver Star ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เพิ่มเร็วเท่า 3 วิธีที่กล่าวไปข้างต้น การเลือกใช้ 3 วิธีนี้เพื่อเก็บ stack ให้เร็วที่สุด จึงเป็น core การเล่นหลักของการเล่น Anby นั่นเอง การปั้นตัวละครขอ passive ของ Anby จะทำให้ขอแค่มี mark Silver Star คือขอแค่มีสัญลักษณ์ mark ขึ้น ไม่ต้องมี White Thunder ด้วยซ้ำนะ Anby ก็จะสร้าง damage ใส่ศัตรูมากขึ้น สูงสุด 25%ทันที แถม mark นี้จะทำให้ damage Aftershock ที่เกิดขึ้น สร้าง damage cri ได้มากขึ้น 30%ด้วย โดยเจ้า damage Aftershock ก็จะอิงจากค่า cri ของตัว Anby เองด้วย เพราะงั้นถ้าอัตรา cri น้อย ก็มีโอกาสที่ damage ส่วนนี้จะไม่ติด cri และอดใช้การ boost damage cri 30%ไป ตัว Anby จึงยังคง concept ของสาย damage รุนแรง คือการปั้นอัตรา cri damage cri เป็นหลัก ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่ W Engine Best in Slot ก็ต้องเป็นประจำตัวของ Anby ซึ่งประจำตัวของ Anby นั้นให้ค่า damage cri โหดมากๆ ทั้งที่มี status หลักเป็น damage cri อยู่แล้ว แต่ดันมีเอฟเฟกเพิ่ม damage cri ให้อีก ทำให้แค่ใส่ชิ้นนี้จะได้ damage cri ทันทีเลย 78%เน้นๆไปก่อนแล้ว แต่มันยังไม่ใช่แค่นั้นด้วย มันมีเอฟเฟกที่เมื่อโจมตีปกติ กด skill และเกิด damage Aftershock ก็จะได้ buff ที่เก็บได้สูงสุด3 stack มา ซึ่ง stack ของ buff จะนับแยกกันครับ คือโจมตีจะได้1 stack ต่อให้ตีรัวๆไปจะไม่ได้ stack เพิ่ม ต้องกด skill ด้วยถึงนับเป็น 2 เกิด damage Aftershock ด้วยถึงนับเป็น 3 ซึ่งแต่ละ stack จะเพิ่ม damage cri 10%เป็นเวลา 30 วิ หรือก็คือเราจะได้ damage cri เพิ่มขึ้นอีก 30%ทำให้ลำพัง engine ประจำตัวจะมอบ damage cri ให้ Anby รวมๆ 108%เลยทีเดียวทำให้เราโฟกัสไปที่การปั้นอัตรา cri ได้เต็มที่ และไม่ใช่แค่นั้น หากเก็บครบ3 stack จะทำให้สร้าง damage สายฟ้าแรงขึ้นเลย 20%อีกต่างหาก นี่จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดไปโดยปริยาย ตัวเลือกต่อมาคือ engine ประจำตัวของฮารุมาสะ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ใช้เอฟเฟกต์ที่เพิ่ม damage สายฟ้าของการ dash โจมตี แต่ option อื่นๆ ที่ให้ damage cri เป็น base แล้วยังมีอัตรา cri ให้ ถ้าเอฟเฟกต์ติดครบก็ได้ 20%น่ะ มันเลยเป็นตัวเลือกที่ดีเป็นอันดับ 2 รองจากประจำตัว ต่อมาคือ Engine Soldier 11 ที่ให้พลังโจมตีค่อนข้างสูง แถม base stat ก็ดี แต่มันไม่ค่อยช่วยเรื่องค่า cri ทำให้ถ้าจะใช้ชิ้นนี้ก็ปั้นค่า cri กันเหนื่อยหน่อย ส่วนตัวเลือก Engine ระดับ A ดีสุดคือ Marcato Design ที่เป็น Engine กิจกรรม ซึ่งมันให้ base เป็นอัตรา cri ส่วนเอฟเฟกเราอาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่ตลอด เพราะต้องใช้ EX Skill หรือต้องทำการ Chain Attack เพื่อให้ได้พลังโจมตีเพิ่ม ซึ่ง EX Skill ของ Anby มันกินพลังงานครึ่งหลอด จึงต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะได้ใช้งาน หรือจะเลือกใช้ Grill Blossom ที่ให้พลังโจมตีรวมค่อนข้างเยอะก็ยังได้ แต่ถ้าไม่มีพวก Engine กิจกรรม Street Superstar ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน คือตอนที่เราใช้ Chain Attack จะได้ Stack Buff ซึ่งจะเพิ่ม damage จากการใช้ skill สูงสุด stack ละ 24%เก็บได้ 3 stack รวมเป็น 72%เลยทีเดียว ซึ่ง damage Aftershock ของ Anby ตัวคูณของมันจะอยู่ในหมวดของ skill ต่อสู้ด้วย อันนี้เลยมีประโยชน์มาก ปัญหาคือต้องใช้ ulti ก่อน ถึงจะเกิดการเอา 3 stack มาใช้งาน ช่วงแรกๆ damage เลยจะค่อนข้างต่ำเลย แถมไม่มีการให้ค่า cri ด้วย เลยจะ skill ค่า cri ค่อนข้างยากหน่อย ส่วนตัวเลือกสิ้นคิดที่สุดก็เป็น Cannon Rotor ที่แลกได้จาก Battle Pass ให้อัตรา cri แถมมี damage เสริม เด้งให้ตลอดทุกๆ 8 วิตอนที่ตีติด cri ด้วย อันนี้ถือว่าดีเลย จริงๆ ยังมี engine ของอันตอนอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันให้ status หลักเป็นฟื้นฟูพลังงาน แถมยังต้องใช้ EX Skill ไม่ก็ Chain Attack ก่อน ถึงจะโจมตีปกติแรงขึ้น ทว่า damage ส่วนใหญ่ของ Anby มาจาก After Shock ซะเยอะ ซึ่ง damage ส่วนนี้มันอยู่ในหมวด skill ต่อสู้ engine นี้เลยไม่ได้ช่วยในจุดนั้นเลย ต่อมาคือ Disk Drive แนะนำเซต4 Shadow Harmony ที่เพิ่ม damage After Shock ซึ่งเป็น damage หลักของ Anby เลย 15%เซต4เนี่ยยังทำให้เมื่อเกิด damage After Shock หรือว่า dash โจมตี Anby จะได้ stack buff มาเพิ่มพลังโจมตีกับอัตรา cri อย่างละ 4%ซึ่งเก็บได้ 3 stack แล้ว Anby เนี่ยเขาโฉบ 3 ครั้งติดต่อกัน แป๊บเดียว stack ก็เต็มแล้วทำให้ Anby จะได้อัตรา cri 12%พลังโจมตี 12%ส่วนเซต2ที่จะมาใช้ร่วมกัน แนะนำเป็นเซต Woodpecker ที่ให้อัตรา cri 8% Anby จะได้อัตรา cri จากการใช้งาน 2 เซตนี้ รวมเป็น 20%เลยทีเดียว แต่ถ้าออฟรองมันไปจบที่อัตรา cri เยอะจัด เราจะเปลี่ยนเซตนี้ไปใช้2 Blade Song เพื่อเอา damage cri ก็ได้ รองลงมาเป็น 4 สายฟ้า ที่เพิ่ม damage สายฟ้าและเพิ่มพลังโจมตีตอนที่ศัตรูติดสถานะช็อตไฟฟ้า ซึ่ง Anby ก็ตีรัวเอาเรื่องเลย พอเล่นจริงๆ ถือว่าแปะช็อตไฟฟ้าได้ค่อนข้างเร็ว เลยถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ แต่ก็สู้เซตใหม่ไม่ได้หรอก เพราะอันนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องอัตรา cri เลย ต่อมาคือออฟหลักออฟรอง Disc 4เลือกใช้อัตรา cri มากกว่า damage cri เพราะการคาดหวังให้ damage Aftershock ติด cri คือส่วนสำคัญที่สุดในการปั้น Anby ถึงแม้ Anby จะมี ability จัดทีม ที่ถ้าเล่นกับตัว stun หรือ support Anby จะได้อัตรา cri ฟรีๆ 10%รวมๆกับการอัพ cost passive แล้ว Anby จะมีอัตรา cri พื้นฐานที่ 3.4% เท่านั้น เพราะงั้นความสำคัญแรกจึงเป็นการหาอัตรา cri ให้ Anby นั่นเอง ถ้าใช้ option ที่ดีที่สุดตามนี้ Anby จะมีอัตรา cri รวมตอนที่เข้าต่อสู้อยู่ที่ราวๆ 73%ถ้ารวมออฟรองขั้นต่ำสุดก็จะไปจบที่ 84%ยังเหลือ gap ให้ขึ้นสูงได้มากกว่านี้อีก แต่แน่นอนบางคนใช้ W Engine ที่ให้อัตรา cri เป็นหลัก เราก็เลือกโยกไปใส่ออฟหลัก damage cri จะดีกว่า เช่น W Engine กิจกรรมอันนี้ รวมๆออฟรองขั้นต่ำ อัตรา cri ก็ไปอยู่แถวๆ 81% ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ออฟหลักอัตรา cri เลยทำให้ถ้าใส่เซตนี้ เราจะสามารถเลือกใส่ออฟหลักเป็น damage cri แทนได้ แต่ถ้าไม่ใส่ W Engine ที่ให้ค่าอัตรา cri โดยเฉพาะถ้าไม่ได้เลือกใส่เซตแนะนำเนี่ย ยังไงก็บังคับใส่อัตรา cri ไว้ก่อนเลยครับ Disc 5 เลือกใส่ damage สายฟ้าไม่ก็พลังโจมตี แต่ damage สายฟ้าจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ส่วน Disc 6 เลือกใส่พลังโจมตีได้เลยครับ ด้านของออฟรองให้หาค่าอัตรา cri damage cri ตามด้วยพลังโจมตี แล้วก็เอาเป็นค่าเจาะเกราะก็ได้ เน้นหาอัตรา cri ก่อนเข้าต่อสู้สัก 60% ขึ้นไป แล้วก็คำนวณให้มันอัตรา cri ตอนเข้าสู้แถวๆ 80% ขึ้นไป ก็จะใช้งานได้ดีแล้ว แต่แน่นอนเราสามารถตั้งเป้าไปที่ 100% เลยก็ได้ ส่วน damage cri ลำพังถ้าคิดแค่ damage cri พื้นฐานกับ damage cri ของ Aftershock ที่ได้ boost จาก passive อีก 30% เนี่ย ก็จะรวมอยู่แค่ 80% เอง แต่เป้าของเราดันไปถึง 120-150% ขึ้นไปถึงจะสวย ที่เหลือก็หาพลังโจมตีไม่ก็เจาะเกราะเอาให้สูงที่สุดเท่าที่หาได้นั่นแหละครับ ส่วนความสำคัญในการอัพ skill เน้นอัพ core passive ให้ครบก่อนเลย ทั้งการที่ node A C แล้วก็ E มันให้ค่าอัตรา cri และทุกๆ ครั้งที่อัพยังได้ทั้ง damage เปอร์เซ็นต์รวมถึง damage cri ตอน Aftershock ด้วย เราจึงควรอัพ core passive ให้เต็มก่อนเลย ต่อมาคือด้านของ skill เพราะ damage Aftershock ที่เกิดขึ้น ตัวคูณมันรวมอยู่ใน skill เนี่ยแหละครับ ตัวคูณที่ว่าก็คือ White Thunder กับ Thunder Smite ซึ่งนี่คือ damage หลักๆ ที่ Anby จะสร้างใส่ศัตรู มันจึงเป็นความสำคัญแรกในการอัพ skill ต่อมาคือการโจมตีปกติ เพราะเราได้ใช้บ่อยจริง ๆ มันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะเก็บพลังงาน เพื่อให้ใช้ skill EX ได้ตลอด การโจมตีปกติเพื่อเก็บ stack จึงเป็นส่วนที่เราต้องทำอยู่บ่อยๆเลย ต่อมาคือ ulti ที่เราใช้งานเพื่อสร้าง damage ที่รุนแรง รวมถึงสร้าง stack ครบ 3 ใส่ศัตรูทันที ต่อมาคือ Chain Attack ที่ก็มีใช้งานบ้าง โดยเฉพาะกรณีเล่นกับแอตราหรือกระทั่งกับเพลคราแล้วก็ Trigger ที่ทำให้เกิด Quick Assist ได้บ่อย damage ตรงนี้ก็มาเสริมได้เล็กน้อย สุดท้ายคือ Dash โจมตี ไม่ค่อยมีโอกาสใช้เท่าไหร่ จะมีก็แค่ในบางเคส เช่นเราใช้งาน Anby ยืน field นานๆ แล้วก็มีกดหลบแล้วก็ตีสวนบ้าง แต่นี่ไม่ใช่ damage หลักที่สามารถคาดหวังได้มากนัก เพราะมันไม่ได้มี mechanic พิเศษอะไร เลยเก็บไว้อัพตอนท้ายๆก็ได้ครับ ต่อมาคือการจัดทีม passive จัดทีมของ Anby คือถ้าเล่นกับตัว stun หรือว่า support Anby จะได้อัตรา cri 10%และหาก Anby อยู่ในสนาม จะทำให้ทั้งทีมสร้าง damage Aftershock ใส่ศัตรูที่ติด mark อยู่เพิ่มขึ้นเลย 25%เพราะงั้นถ้าจะให้แจ๋วคือเพื่อนร่วมทีมของเธอ ต้องสามารถสร้าง damage Aftershock ได้เองด้วย ในระหว่างที่ Anby ยังตีอยู่ในสนาม ซึ่งตอนนี้ตัวเกมมีเพียง 2 ตัวเลือก นั่นคือน้องเพร์ลครา agent Furry rank A แล้วก็ช่วงครึ่งหลังที่เดี๋ยวเราจะมีทริกเกอร์ที่จะมาให้เปิดเป็นกาชาต่อจากแอนบี้ซึ่งสามารถสร้าง damage Aftershock ได้เหมือนกัน ซึ่ง 2 ตัวละครนี้เป็นสาย stun ทั้งคู่ จึงการันตีว่า passive ของแอนบี้จะทำงาน ทีนี้สล็อตสุดท้ายเราจะใส่อะไรดี ตัวแอนบี้นั้นเล่นได้ 2 แบบ คือเอามา burst กับเอามา on field ในกรณีที่เราใช้เพลคราแล้วก็ทริกเกอร์สองตัวละครนี้มีความสามารถคือการเข้าสถานะพิเศษ ที่ทำให้พวกเธอสามารถมาร่วมโจมตีทั้งที่ไม่ได้อยู่ในสนามได้ทำให้แอนบี้สามารถยืนอยู่ในสนามเพื่อโจมตี แล้วทั้งเพลคราหรือว่าทริกเกอร์ก็จะเข้ามาโจมตีเพื่อเพิ่มหลอด stun ได้ จุดนี้จะทำให้แอนบี้ต้อง on field โจมตีนานขึ้น พอต้อง on field นานเนี่ย การจะไปใช้พวกตัวแปะธาตุจึงเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะส่วนใหญ่ตัวพวกนี้ก็ต้องใช้เวลา on field แปะธาตุนาน ยกเว้นตัวเดียวเลยก็คือเบอร์นิส ซึ่งถ้าจะใช้เบอร์นิสก็บังคับว่าต้องมีเพลคราเพื่อให้ passive ของเบอร์นิสทำงานด้วย ถ้าใช้งานทริกเกอร์ตัวเลือกสุดท้ายอย่างเบอร์นิสก็จะหายไป แน่นอนเรายังมีตัวแท้งอย่างซีซ่าที่จะมาช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเล่น แต่ damage รวมก็จะลดลงอย่างแน่นอนทำให้ตัวเลือกในการใช้งานจะต้องเป็นตัว support เท่านั้น ซึ่งตอนนี้สาย support ที่ดีมากที่สุดก็ไม่พ้นแอสตราทำให้ทีมที่ดีที่สุดของแอนบี้ในตอนนี้คือแอนบี้ทริกเกอร์แล้วก็แอสตราพอแอสตราไม่จำเป็นต้องมา on field ก็แจก buff ดีๆได้ แถมสร้างจังหวะให้ Quick Assist กันง่าย ช่วยให้จังหวะที่ต้องเปลี่ยนไปใช้งานทริกเกอร์มันลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม แต่ณปัจจุบันตัวทริกเกอร์ยังไม่มา เพราะงั้นทีมแอนบี้เพลคราแล้วก็แอสตราจึงขึ้นแท่นมาแทน ตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเพลคราที่เป็น rank A จะทำผลงานได้ดีกว่าการใช้ตัว stun 5 ดาว แต่พอมา test จริง การใช้แอนบี้กับเพลคราสามารถจบไวกว่าการใช้งานชิงอี้จริง ๆ ระดับหลายสิบวิเลยนะ แสดงชัดเจนว่าทีมที่ทำ damage ไปควบคู่กับการเพิ่มหลอด stun ไปด้วย ค่อนข้างเหมาะสมกับแอนบี้มากกว่า นี่เลยเป็นทีมขัดตาทัพที่ดีที่สุดในการใช้งานเพื่อรอการมาของทริกเกอร์ ต่อมาคือทีมที่พูดถึงเมื่อกี้เลยแอนบี้ชิงอี้แล้วก็แอสตราทว่าการเล่นในทีมนี้เราจะเล่นแอนบี้แบบ burst ก็คือเก็บพลังงานกับ ulti เอาไว้อัดเน้นๆ ตอนที่ชิงอี้ stun ให้ จากการ test คือเราสามารถใช้ skill EX โฉบ3ที ulti โฉบ3ที แล้วก็ skill EX โฉบ3ทีได้ ในระหว่างที่บอสยัง stun อยู่แบบครบถ้วนเลย ซึ่งมันสร้าง damage มหาศาลเลยทีเดียว ดูสิ combo เดียวไปเลยครึ่งหลอด ทว่าในการ stun ครั้งที่ 2 เราเก็บ ulti กับพลังงานให้แอนบี้ใช้วน combo ได้ยากหน่อย เพราะว่าชิงอี้ stun ค่อนข้างไวไปหน่อย เราเลยมีโอกาสอัด skill แล้วก็โฉบได้สักครั้ง ที่เหลือต้องตีปกติเก็บ stack เอา ทีมนี้ก็โดยรวมใช้เวลาใกล้เคียงกับทีมก่อนหน้า เป็นตัวเลือกหากยังปั้นเพลคราไม่เสร็จก็ได้ แน่นอนเรายังมีทีมประหยัดอีก เป็นแอนบี้ นิโคล แล้วก็แอนบี้ double แอนบี้ คนเดียวกันแต่ใส่มาเล่นคู่กันได้นะ ซึ่งนิโคลกับแอนบี้ stun เนี่ยเรามีกันอยู่ทุก ID อยู่แล้ว แต่แน่นอนมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวแอนบี้สักเท่าไหร่ เพราะต้องเอาแอนบี้มา on field ทำให้แอนบี้ไม่ได้มา on field ผมหมายถึงเอาแอนบี้ stun มา on field เก็บหลอด daze เลยใช้เวลาให้แอนบี้ damage เนี่ยมาตีออก damage ได้น้อยไปหน่อยนั่นแหละ ทางเลือกที่ดีกว่าจึงเป็นแอนบี้เพลคราแล้วก็นิโคล เราไม่ต้องสน passive จัดทีมของนิโคก็ได้ เพราะมันแค่เพิ่ม damage Ether เอามาช่วยยิง skill ลดป้องกันเพื่อ boost damage ให้กับ Anby ได้ก็พอ จริงๆ ในตำแหน่ง support เนี่ย เรายังมีตัวเลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูซี่ที่เพราะถ้าเราเล่นกับเพลคราจะทำให้ passive จัดทีมทำงานครบถ้วน แล้วถ้าปลด M2 ก็แจกอัตรา crit damage crit ให้ได้ ถือเป็นตัวเลือกที่ดียิ่งกว่านิโคซะอีก ส่วนรีนะที่เป็น support ธาตุสายฟ้า ระยะเวลา buff ของเธอมันน้อยไปหน่อยทำให้เล่นได้เต็มประสิทธิภาพค่อนข้างยาก ด้านของ Mindscape M1 เมื่อใช้ skill EX โดนศัตรู เวลาปกติเนี่ยมันจะแปะ stack ให้3 stack ใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันจะแปะ3 stack ปุ๊บ แล้วทำการใช้งานเพื่อเรียกสายฟ้าฟาดเลยทันที แล้วจะยังแปะเพิ่มอีก3 stack เพื่อรอให้เรา combo รอบใหม่มาพุ่งโจมตีอีกที แถมในช่วงที่มันแปะ3 stack แล้วเรียกสายฟ้ามาเนี่ย damage Aftershock จากการใช้งาน stack ทั้ง3 stack เนี่ยมันจะทำงานพร้อมๆกันเลยก่อนสายฟ้าฟาดด้วย อธิบายง่ายๆคือเรากดใช้ skill ครั้งเดียว มันเหมือนกับเราวน combo stack เต็มได้ทันทีที่ใช้ skill แค่ครั้งเดียว แถมยังเหลือ stack ให้เราไปวน combo ต่อด้วย แจ่มสุดๆ ด้านของ M2 ได้อัตรา crit เลย 12%และเมื่อใช้งาน ulti Anby จะได้ buff Thunder Cry มา6 stack ซึ่งการใช้ skill เพื่อโฉบ Anby จะเอา stack Thunder Cry มาใช้งานก่อน แล้วค่อยนับ stack White Thunder อธิบายแบบง่ายๆก็คือปกติแล้วเนี่ยพอเรากด ulti Anby จะแปะ stack ใส่ศัตรู3 stack แล้วเราโฉบโจมตี 3 ครั้ง เพื่อใช้งาน3 stack จบ combo ใช่ไหมล่ะครับ แต่อันนี้มันจะมี stack Thunder Cry มา top up ให้เลย6 stack คือเราสามารถกดโฉบโจมตีได้เลย 9 ครั้งติดต่อกัน ไอ้ 6 ครั้งแรกเนี่ยมันมาจากการใช้ stack Thunder Cry ที่ได้มาจาก M นี้ ส่วน 3 ครั้งหลังคือการใช้ stack White Thunder ที่แปะใส่ศัตรูได้จากการใช้งาน ulti แถม 6 ครั้งแรกที่โฉบเนี่ยกลไกการทำงานมันจะเหมือนการโฉบแบบปกติเลย คือทุกครั้งที่โฉบจะมี damage Aftershock ทำงาน และถ้าเราโฉบต่อเนื่อง 3 ครั้ง ก็จะเรียกสายฟ้าฟาดได้เหมือนกันทำให้เราโฉบรัว 9 ครั้งแบบ damage เต็มจอได้เลยทีเดียว ส่วน M4 เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark อยู่ ทุกการโจมตีของ Anby จะทะลวงค่าต้านทานธาตุสายฟ้าเลย 12%ช่วยเพิ่ม damage รวมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วน M6 เมื่อทำให้เกิด damage White Thunder 6 ครั้ง จะเกิดพายุสายฟ้าสร้าง damage 1,000%จากพลังโจมตีของ Anby ซึ่งอันนี้นับเป็น damage Aftershock เช่นกัน ถือว่าค่อนข้างโหดอยู่ เพราะตัวคูณ Aftershock ปกติจะอยู่ราวๆ 300%นิดๆ แต่อันนี้ตัวคูณมันถึงพันได้ประโยชน์จากพวก Effect Disk Drive กับ Core Passive ที่เพิ่ม damage Aftershock ด้วย แล้วจากการผ่าน M1 M2 มา มันทำให้ Anby โฉบโจมตีเพื่อสร้าง damage White Thunder ได้เร็วมากๆ นอกจากจะมี damage สายฟ้าฟาด ก็คือ Thunder Smite ที่ได้จากการโฉบ 3 ครั้งติดกันแล้ว จะยังเกิด damage พายุสายฟ้าเพิ่มขึ้นมาจากการโฉบ 6 ครั้งอีกต่างหาก แต่มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบให้เราเห็นชัดเจนนะครับ ลอง slow ให้ดูช้าๆ จะเห็นว่ามันจะมี damage 80,000 กว่าๆเด้งเพิ่มขึ้นมาจากปกติแค่นั้นแหละทำให้ทุกๆการโฉบ 6 ครั้งจะมี damage นี้เด้งมาเสริม ช่วยให้ burst damage ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนั่นเอง สรุปครับ ข้อดีเลย Anby ถือว่ามาพร้อมกับแนวทางใหม่ในการยกระดับตัว damage รุนแรง เพราะว่าตอนนี้เราตัวละคร Anomaly เนี่ยดุดันกันสุดๆ ทว่า Anby มาพร้อมกับ damage เสริมอย่าง Aftershock ที่ช่วยดัน damage รวมขึ้นมาได้มากพอสมควรเลยทีเดียว การจัดทีมก็มุ่งเน้นไปที่ทีมรูปแบบใหม่ ที่ตัว stun ไม่ต้องมายืน on field นานๆ และด้วย passive ของ Anby ที่เพิ่ม damage Aftershock ตอนนี้สามารถครอบคลุมไปถึงตำแหน่งตัว stun แต่ว่าตัว support เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะมี mechanic มาเหมือนกันนะ อย่างแอสตราที่มายืน buff ก็มีการแจก damage บ้างเล็กน้อย ถ้ามี buff คนใหม่ๆ มาแจก buff แบบแอสตราแต่ทำ damage เป็น Aftershock แทน ก็จะได้ใช้ประโยชน์จาก Anby ไปอีก และทีมของ Anby ก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้น ทว่าด้าน Mobility ของ Anby จะค่อนข้างกลางๆ ถ้าศัตรูไม่มี stack White Thunder เลย Anby จะไม่มีอะไรไปย่นระยะเพื่อพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วเลย ขนาดท่าโฉบโจมตีรัวของการโจมตีปกติยังระยะค่อนข้างสั้นเลย Anby เลยต้องเน้นการคลุกวงในสุดๆ ส่วนการกด dash Anby ก็ระยะตามปกตินั่นแหละ แต่ดีที่ dash แล้วก็ปัดกระสุนได้ด้วย ข้อเสียใหญ่ๆของ Anby เลย คือถ้าไม่มีประจำตัวเนี่ย เราสเกลค่า cri กันค่อนข้างลำบากอยู่นะ มีตัวเลือกอย่าง Engine กิจกรรมก็จริง ซึ่งเราสามารถใช้อันนี้แล้วทำ status สวยๆได้แหละ แต่ภาพรวมก็ต่างจากประจำตัวพอสมควรเลย เทียบกันจบช้ากว่าราวๆ1นาทีเลย และ Anby มีจังหวะอันตรายอยู่ด้วย นั่นคือหลังจากเราเก็บ stack White Thunder ครบ 3 เนี่ย แน่นอนเราต้องกดโฉบโจมตี 3 ครั้งใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งไอก่อนที่แอนิเมชันโฉบโจมตีมันจะออกเนี่ย มันจะมีระยะเวลาเล็กๆ ที่สามารถโดนศัตรูโจมตีได้อยู่ ซึ่งตรงนี้มันดันเสี่ยงกว่าที่คิด เพราะถ้าในหัวเราคิดว่าจะซัด combo ไวๆ จังหวะนี้จะทำเราโดนโจมตีบ่อยมาก ซึ่งมันก็แก้โดยการตั้งสติสังเกตศัตรูสักนิดก่อนจะกด skill นั่นแหละ และในการเล่นถ้าไปโลกก่อนโจมตีเก็บ stack ครบ 3 damage ก็จะตกเอาง่ายๆ เพราะโฉบทีเดียวเนี่ย damage Aftershock เด้งเหมือนกันก็จริง แต่คิดดูตีแล้วโฉบตีแล้วโฉบตีแล้วโฉบ3ครั้ง มันไม่มี damage สายฟ้าฟาดลงมานะทำให้การเล่นเราต้องคอยจดจำว่า combo นี้ได้ stack ครบโฉบเลย 3 ที ภาพรวมของ Anby เลยถือว่าเป็นตัว damage รุนแรงที่ดีแล้วก็น่าสนใจมาก แน่นอนหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยข้อใหญ่ที่สุดอยู่ เพราะ patch 1.4 ทุกคนที่มาเล่นจะได้ฮารุมาสะที่เป็น damage รุนแรงธาตุสายฟ้าเหมือนกันมา หลายคนก็อาจจะปั้นฮารุมาสะซะเต็มเหนียวไปแล้ว ซึ่งผมก็เทียบแบบ M0S1 ใน top team ของทั้งคู่กันฮารุลองใส่เซตใหม่แล้วด้วย ก็พบว่า Anby ยังทำผลงานได้ดีกว่า จบเร็วกว่าเป็นนาที และต่อให้ต้องเล่นด้วยทีมเดียวกันฮารุก็ยังช้ากว่าเป็นนาทีอยู่ดี ซึ่งในเกม action แบบนี้เนี่ยต่างกันหลัก 30 วิมันก็ถือว่าเยอะแล้วครับ damage ต่อวิในเกมนี้มันก็สูงนะ แต่ถ้าว่ากันด้วยรูปแบบการเล่น Anby เขาเน้น on field นานกว่าฮารุ ฮารุยังคงเหมาะกับการ burst damage มากกว่า เลยขึ้นกับความชอบในการเล่นด้วย แต่ถ้าเราลองถอยมามองอีกนิดหนึ่ง เรานับเวลารวมจริงๆ ฮารุยังจบบอสได้ภายใน 2 นาทีอยู่ไง ซึ่งมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่าน content end game ได้แบบฉลุยอยู่ดีนะ ถ้าเป็นสายประหยัดแล้วไม่ได้อวย Anby เป็นพิเศษ ก็ยังพอใช้งานฮารุมาสะเพื่อผ่าน content ไปได้ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่รู้จริงๆ ว่าจะใช้ฮารุได้อีกนานแค่ไหน เพราะเพดานเลือดของศัตรูมันก็อาจจะสูงขึ้นตามปริมาณ damage ของตัวละครที่สูงขึ้นนะอย่าง Anby กับอีฟก็จัดอยู่ในระดับที่ใกล้ๆกันเลยแต่ก็ถือว่าทิ้งห่างจากตัว damage รุนแรงคนอื่นออกมาอยู่ทว่าก็ยังไม่โหดเท่าตัว bug ของเกมอย่างมิยาบิอยู่ดีนะแต่ถ้าไม่อยากพลาดตัว damage รุนแรงธาตุสายฟ้าอนาคตสดใสคนนี้พลทหารสีเงินผู้รักเบอร์เกอร์ยิ่งชีพก็เป็นตัวเลือกที่ห้ามพลาดเลยจริงๆสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ YouTube Member และ Twitch Subscriber ทุกท่านด้วยครับเพราะการสนับสนุนของทุกคนผมเลยทำคอนเทนต์ต่อไปได้อยู่ผมจะเก็บการสนับสนุนเอาไว้ในส่วนลึกของกล่องดวงใจเลยครับ กำลังมันกับมอนฮันแต่ต้องแบ่งเวลามาทำคลิปให้ได้มากขึ้นวิดีโอของ Zenless ผมวางให้ base ดูแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็ปั้นตัวละครได้ง่ายแบบไม่ต้องลงลึกสมองลิงกันเหมือน Star Rail ก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกันใน Discord ของช่องได้เลยครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าครับ